ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับพ่อเอ๊ะ ภักดี แถลงข่าวคู่กับแต้วสุกัญญาบอกว่าลงจากระเบียบวาทศิลป์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับสาวแต้วสุกัญญาพร้อมกับเปิดหมอลำคณะใหม่พี่น้องครับนั่นก็คือหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาพี่น้องครับผมถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่ในวงการฤดูกาลหน้าพี่น้องครับแต่ว่าเรื่องราวนี่มันเป็นแนวใดขึ้นลงคือได้หยุดเส้นทาง ยี่สิบ ปีกับระเบียบวาทศิลป์หนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังในจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับหนุ่มจิระพี่น้องครับต้องบอกว่าหนุ่มจิระเคยสัมภาษณ์แต้วสุกัญญาพี่น้องครับผมก็คือนางเอกเบอร์ต้นๆของ เอ่อหมอลำระเบียบวาทศิลป์สิใช้ก็ว่าเบอร์ต้นๆก็ว่าได้สิใช้ก็ว่าเป็นโลโก้อีกหนึ่งโลโก้ของระเบียบก็ว่าได้พี่น้องครับเพราะว่าอย่างนะฮะหนุ่มจิระติดตามแต้วสุกัญญามากแต่สมัยอยู่กับพุ่นละเนาะไอแมนจักรพันธ์บอกเออเป็นนางเอกพระเอกคู่กันมาจนสุดท้ายแล้วไอ้แม่ก็ออกไปตั้งคณะแล้วสาวแต้วพี่น้องครับกับมีข่าวว่าเดี๋ยวสิมีนางเอกคนนั้นคนนี้จากหมอลำดังหมอลำคณะใหญ่ลงจากคณะระเบียบพี่น้องครับผมหลายผู้หลายคนก็ต่างนางหน้าคิดไปนั่นนี่โน่นโน่นนั่นนี่ไปยุคคณะนั่นหรือเปล่าถึงซื้อตัวหรือเปล่าสุดท้ายปลายทางแล้วพี่น้องครับผมมีการแถลงการมีคำแถลงการออกมาจากทั้งคู่เลยทั้งพ่อเอภักดีและสาวแต้วพี่น้องครับผมเป็นแบบใดไปฟังพร้อมกันเลยพี่น้องครับผม
พี่น้องก็ก็โซกันพี่น้องก็โซกัน ใจจดใจจ่อผู้ลางคนก็ลุ้นผู้ลางคนก็ใจเสีย ผู้ลางคนก็น้อยเพราะว่าพ่อก็เกริ่นไว้ไว้แล้วว่าเออลูกลูกจังไดลูกก็ต้องไปปีหน้าลูกก็ต้องไปเติบโตคำว่าเติบโตก็บางคนก็สิคิดว่าไปเติบโตทางใด ไปเป็นนางเอกคณะอื่นบ่หรือไปตั้งวงนะครับก็มีหลายประเด็นนะครับอ่าจริงๆแล้วก็มันก็ถึงเวลาที่ลูกจะต้องโบยบินด้วยปีกที่อันแข็งแกร่งประสบการณ์ที่ได้สะสมมาความรู้วิชาที่ได้รับถ่ายทอดไปนะครับผมเจ้ายุคกับพ่อฮอดปีนี้จักปีแล้วลูก
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีพอดีแม่นบ่ลูกเข้ามาปี สามแปดหรือสี่แปด
สี่แปดค่ะพ่อ
สี่แปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด ยี่สิบปีพอดีครับยี่สิบปีพอดีพ่อก็ว่าประมาณนั้นนะครับลูกแต้วอยู่มาจน แต่ว่ามันก็คืออยู่โดนแต่ย้อนคือคราวเดียว <laughs> มันนั่นคือคราวเดียวอ่า แต่ตอนคุยกันที่แรกเออพ่อก็ใจหายอยู่คำว่าใจหายคือคือ ตอนนั้นก็คือ ลูกอ่ะตัดสินใจอยู่อยู่พักหนึ่ง ว่าสิมาขออนุญาตพ่อที่แรกพ่อก็อ่าคิดอยู่คิดว่าโอ้ย สิไปอยู่วงไหนเนาะพ่อก็ ก็ลังเลอยู่ก็คือก็ก็บ่อยากเว้ากับฮอดกับลูกพุ่นล่ะเพราะว่าย่านย่านได้ยินคำว่าลูกสิไป อยู่หม่องหันอยู่หม่องนี้น่ะนะ
จ้ะ
อ่าบัดนี้ก็ แต่ว่า ก็อยากให้ได้ยินจากปากลูกเองว่ามื้อนี้ลูกสิไปทางไหนมาทางไหนแต่ว่า ข่าวแว่วๆกันหลายทางล่ะแต่ว่าคือพ่อก็ได้ยินมาคือกันกับพี่น้องได้ยินแต่พ่อพ่อสิบ่บ่บ่ถามลูก เพราะว่าเฮาเฮา เฮาให้เกียรติลูกเพราะว่าคันลูกอยากเว้า ลูกอยากเว้าลูกก็ต้องมาคุยกับพ่อเองคือกันเฮา สิไปย่างไปถามไปซักไปหยังลูกซุมื้อซุมื้อมันมันมันคือเฮ็ดให้ลูกหงุดหงิด เฮ็ดให้ลูกว่าอาจจะบ่สำบายใจอึดอัดเฮาเอาว่าเมื่อไหร่ลูกพร้อมอ่าลูกพร้อมที่จะ เล่าความจริงอ่าเล่าความจริงก็คือมาบอกพ่อเพราะว่าพ่อก็สิบอกลูกทุกคนว่า ไปมาเล่าไหว ไปมาเล่าไหวให้พี่ให้น้องได้ได้ฮักบ่ให้พี่น้องได้สั่งนะครับผมผู้ใดสิไปผู้ใดสิมาแล้วครับอ่า คือ พ่อสิสอบถามลูกๆทุกคนก่อน พ่อสิสอบถามลูกๆทุกคนว่าก่อนว่าปีหน้า คือสอบถามตั้งแต่พี่หลับไปเพราะว่าคือเฮาสิแพลนงานได้ถึงเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าปีนี้ใครจะไปปีนี้ใครจะอยู่ปีหน้าใครจะไปคือบางคนก็ยังยังกักกักอยู่แบบว่าบ่กล้าเว้าความจริงก็มีแต่คือทุกคนพ่อจะบอกว่าทุกคน พูดความจริงได้ไม่ต้องเกรงใจพ่อพ่อไม่โกรธพ่อไม่เกลียด อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นหลักความจริงที่ที่พ่อมีกับลูกทุกคนรุ่นต่อรุ่นมานะครับทำแต่ว่าคันพูดไปว่า ไปด้วยความแบบอะไรล่ะ <laughs> ไปด้วยความเครียดความขมไอ้พ่อ พ่อก็คือนำบัดนี้ เพราะว่าคือคือการจะไปจะมาคือเพราะว่า บ่เป็นว่าอยู่มือสองมือเนาะ คือความผูกพันมันมีนะครับพอลูกมีความผูกพันมันมี ก็เลยกลายว่าใครจะไปจะมาคือคือให้บอก ครับ ฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยสิถามพี่ถามน้องว่า เออบ่แม่นถามพี่ถามน้องนะครับ ถามลูกถามเต้าเพื่อเพราะว่าบางคนก็อาจจะรู้ความจริงไปบางคนแล้วเพราะว่าเพียงคือรู้ความจริงเพราะว่าคือเออแต้วอาจจะเว้าในวงวงในของแต้วเองกับกับ กับพี่กับน้อง กับครอบครัว แต่คนในครอบครัวอาจจะไปเว้าต่ออ่าเว้าต่อมันก็เลยกลายว่าบางคนอาจจะได้รู้ตรงนี้ไปแล้วแต่บัดนี้ก็สิให้แต้วเว้ากับพี่กับน้อง ฟังว่าปีนี้ปีหน้าเออหลังจากจบปีนี้ฤดูกาลหน้า ลูกจะไปยังไง สิไปอยู่วงใหม่ หรือเสียดวงเองแต่ว่าสำหรับ ไปอยู่กับนกอะคือพ่อพ่อแบบว่าเออคือตัดประเด็นนี้ออกไปไปอยู่กับแม่นพ่อก็ตัดประเด็นนี้ออกไปเพราะว่ามันมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าลูกจะไปอยู่ตรงนั้น ลูกก็บอกแล้วว่า ก็จะอยู่ช่วยพ่อถ้าถ้าจะไปอยู่กับอ่าถ้าไปอยู่วงอื่นก็คือ ขออยู่กับพ่อดีกว่าประมาณนั้นนะ ปนี้เอาตอบพี่ตอบน้องซะว่าปีหน้าลูกสิไปแนวทางใดไปเฮ็ดอีหยังธุรกิจหรือสิไปคือจังเพิ่นว่าคือไปตั้งวงเจ้าของ
ค่ะก่อนอื่นกันน้องแต้วกะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนก่อนนะคะ ต้องย้อนก่อนสิบอกประเด็นเรื่องนี้ต้องย้อนก่อน
<laughs> ย้อนไปแม่ยังย้อน
<laughs> ย้อนไปให้พี่น้องฟังก่อนว่า
ย้อน
พี่น้องอาจสิบ่ฮู้ที่ไปที่มาว่าน้องแต้วมาอยู่หมอลำระเบียบวาทะศิลป์นำพ่อได้จังใดต้องว่าพี่น้องฟังก่อนบางคนอาจสิบ่ทันได้ฮู้นะคะก็คือที่ได้มาอยู่วงกับพ่อนี่ก็คือพ่อไปเอามาอยู่นำค่ะพ่อไปเอามาเป็นลูกเป็นเต้ามาอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ตั้งแต่ปีสี่แปดนะคะพ่อจนว่าฮอดปัจจุบัน
อยู่เฮือนพ่อกินข้าวนอนอยู่เฮือนพ่อเป็นลูกผู้หนึ่งวันต่อไป
แม่นค่ะ พ่อให้หมองอยู่หมองเศร้าให้ข้าวให้น้ำให้ทุกอย่าง เหมือนให้ชีวิตใหม่กับ ผู้หญิงตัวน้อยๆอีกคนนึงจนว่าได้ได้มีมื้อนี้แล้วก็มีแฟนคลับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนจนมีชื่อมีเสียงจน ได้ยืนบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์ก็ย้อนพ่อแล้วก็ย้อน อ่าระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็เพราะแฟนคลับทุกๆคนที่คอย
ระเบียบ
support มาตลอดค่ะ พ่อไปเอามาอยู่นำมาอยู่มาเลี้ยงมาเคลียร์มาแต่งเสริมเติมแต่งจนว่า เป็นคนใหม่ค่ะพี่น้อง
ตั้งแต่ดังบอลในโป
<laughs> จนว่าดังมาในโปงจะว่าดังโปงที่ซี่หาเสื้อแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะกะ ใจหายบอ ใจหายที่ได้ยินข่าวออกไปกะหลายทางว่าสิไปอยู่วงอื่น สิไปเฮ็ดสิไปอยู่จังใดนู่นนี่นั่นหลายข่าวแห้งค่ะพี่น้องน้องแต้วกะ ได้เบิ่งข่าวมาหลายพอสมควรมื้อนี้ได้มีโอกาสขอเปิดโอกาสให้ได้มาเว้ากับพี่น้อง กะสิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าสิไปจังใดมาจังใดค่ะ
อ่า คือ คือบางอ่าคนสงสัยว่าเคยเคยมีวงใดมาทาบทามไปอยู่นำบ่
ก็เคยมีค่ะแต่ว่ากะบ่ได้ตอบว่าสิไปอยู่ไสกะสิอยู่นำพ่อ
อ่า
ค่ะแม่นค่ะมีหลายวงเลยค่ะพ่อ
จ้าบัดนี้ก็มันมันอาจจะ ถึงเวลาเนาะ ถึงเวลาที่ลูกจะต้องไปได้ไปเติบโตเข้ามาไปเติบโตนี่สิไปเติบโตแบบใดสิไปเปิดร้านขายผ้าไหม
<laughs> เอาเลยบ่พ่อ
เอาเอาเอาเลยดีกว่า
ใจหายใจหาย กะสิมาตอบประเด็นที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ว่าน้องแต้วสิไปอยู่วงใดสิไปเฮ็ดอิหยังอยู่ไสกะสิตอบพี่น้องเลยว่าน้องแต้วบ่ได้ไปอยู่สังกัดวงใดเด้อค่ะ กะ จะไปทำวงเอง สิไปเฮ็ดวงเองเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้
ชื่อวงว่า
ชื่อวงว่าหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาค่ะ
ก็คือฉายาที่อยู่กับระเบียบวาทศิลป์
ฉายาที่พ่อให้มาเลยค่ะแต้วนางเอกสาวเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาค่ะ
ครับ ถามว่า พ่อพ่อชินพ่อชินกับการที่ลูกแต่ละคนสิออกเฮือนออกซ่านบ่ ชินแต่ว่ามันก็ อดใจหายบ่ได้พี่น้องเพราะว่าคำว่าลูกเนาะพี่น้องเนาะคำว่าลูกสิออกเฮือนลูกสิไปอยู่หม่องอื่น ครับมันมันจังไดล่ะคือมันก็อดที่ดีใจหายบ่ได้แม้แต่พี่น้องเองพี่น้องที่ตามระเบียบวาทศิลป์มาหลายๆปีพ่อฮู้ว่าลูกสิออกจากพ่อไป บ่ได้ไปเป็นคู่แข่ง บ่ได้ไปสร้างวงอื่น เป็นการไปสร้างวงเจ้าของพี่น้องก็ยังรู้สึกว่าใจหาย เพราะว่าพี่น้องเคยเห็นภาพ อยู่กับพี่กับน้อง กับพ่อยังสี่มาหลายๆปี แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่า น้อยใจพ่อบ่น้อยใจน้องบ่ประมาณน่ะ
บ่มีค่ะบ่มีไม่ไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ่ได้มีเรื่องผิดใจกันกับพ่อแต่ว่าก่อนที่น้องแต้วสิตัดสินใจที่จะไปเฮ็ดวงในเทื่อนี้ก็ได้เข้าไปคุยกับพ่อก่อนหน้านี้แล้วไปขออนุญาตพ่อไปปรึกษาพ่อในหลายๆอย่างค่ะ พ่อก็ให้คำปรึกษามา ดีมากๆเลยค่ะกับการที่จะตัดสินใจเฮ็ดวงในเทื่อนี้ค่ะ
ครับที่แรกพ่อก็พ่อก็ยังคิดว่าเออลูกสิแบบว่า บังหน้าบ่เอาเอาเหตุผลนี้มาบังหน้าบ่ พอออกไปแล้วอาจจะ ไปทางอื่นบ่ประมาณนี้นะครับ คือคืออันนี้เป็นเป็นความรู้สึกของพ่อเนาะเพราะว่าแต่ก็ยังอีกความรู้สึกหนึ่ง ก็ยังมีความมั่นใจว่า ลูกคงคงไม่ทรยศ ลูกคงไม่หักหลังพ่อเพราะว่าคือ เฮาเฮา เฮาอยู่นำกันคือพ่อกับลูกมาอ้าวลูกน้อยใจหยังเออพ่อก็คุยพ่อก็ถามน้อยใจหยังพ่อบ่ลูก อ่ามีหยังบ่ลูกมีปัญหาหยังกับพ่อมีความรู้สึกหยังอ่าน้อยอกน้อยใจพ่อบ่ลูกคือเฮาสิถามกันตลอดเวลา แล้วลูกก็สิ ตอบก็คือ คำว่าน้อยมันก็มีบ้างคำว่าน้อยมีบ้างอาจจะน้อยด้วยความ อารมณ์พ่อหรือเปล่าจังซั่นก็ก็มีแต่ว่าถามว่าน้อยใจที่ว่า ดันผู้นั้นดันผู้นี้เกินหน้าเกินตาบ่อันนี้น้องน้องแต้วสิบ่มีความรู้สึกนี่นะครับผมเพราะว่าน้องแต้วถือว่าน้องแต้วได้รับโอกาสสูงสุดแล้ว
ค่ะ
แล้วครั้งนี้น้องแต้วก็แม้แต่ล่ำเอง น้องแต้วก็เป็นคนบอกพ่อเองว่าพ่อ ให้น้อง เล่นเนี่ยเป็นหยังอยากให้น้องอ่าแสดงความสามารถว่าจะเป็นแจนว่าจะเป็นปีใหม่จังซี้
ค่ะ
แต่ก็สิพยายามเสนอพ่อคือคือคือเพิ่นได้รับโอกาสมาแล้วเพิ่นเลยอยากให้ผู้อื่นได้โอกาสนำเพิ่นก็บอกพ่อเองว่าเออพ่ออยากให้ผู้นี้ได้รับบทอยากให้ผู้นี้ได้เล่นแทนแต้วเบิ่งเนี่ยเป็นหยัง เพิ่นก็เป็นคน ดันเองจังซี้พี่น้องก็เลยก็เลยอ่าโอเคถ้าไม่มีเรื่อง อ่า เครียดเรื่องขมนี่พ่อก็สำบายใจ และที่นี่การที่จะออกไปครั้งนี้ก็ พ่อก็อยากฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่ฝากน้องให้กำลังใจลูก มีงานหน่อยงานใหญ่ ก็เอิ้นใส่นะครับกับ ก็สิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแบบ ใหญ่ คือจัง อ่า ระเบียบ
ค่ะ
หรือคณะอื่นนะครับก็เพิ่นก็สิเจริญรอยตามรุ่นพี่ๆเพิ่นก็คือบ่ว่าจะเป็น บูธบ่ว่าจะเป็นบอยบ่ว่าจะเป็นแม่นนะครับแต่เริ่มต้นนี่ก็คืออ่าโอเคก็ เอาซ้ำซ้ำซ้ำที่ว่า เอาซ้ำบูธอะเนาะ
แม่นค่ะพ่อขนาดขนาดกลางบ่เล็กบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง
เอาซ้ำบูธ อ่าบ่เล็กบ่ใหญ่นะครับเอาเอาซ้ำบูธนี่นะพี่น้องเพราะว่ามัน คันเฮ็ดน้อยหลาย พี่น้องก็สิว่าโอ้ยบ่สมหน้าสมตาบัดว่าอีกอันเฮ็ดใหญ่หลาย มันก็สิอ่า คือปัญหามันหลายเฮ็ดใหญ่หลายก็คือปัญหาหลาย
ค่ะเอาตะเอาที่ตัวเองสู้ไหวค่ะเอาเอาที่ตัวเองสู้ไหวแม่นค่ะ
อ่าเอาที่ตัวเองสู้ไหว ถามว่าศักยภาพของลูกได้บ่ได้ แล้วก็คนที่ร่วมงานนำก็ถือว่าอ่ามีความคิดมีไอเดีย สามารถที่สิเฮ็ดวงได้แล้วก็พัฒนา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในผลงานการแสดงได้ แต่ที่นี่เขาเจ้าก็สิสงสัยว่าศิลปินมีแล้วบ่หรืออีหยังมีไปประมาณเนี่ย
ศิลปินกะมีเข้ามาแน่แล้วแต่ว่า น้องแต้วสิเปิดรับสมัครค่ะ
ครับก็แต่นั่นแหละ
สิสิเปิดรับสมัครแต่ว่าตอนนี้ ขอแบบ เอาทั้งนี้ให้จบก่อนค่ะพี่น้องเอาทั้งซอยพ่อให้จบให้สวยให้งามค่ะเพราะว่าน้องแต้วจำคำสอนครูเบียบสอนไว้ว่า
ครับ
อยู่ให้เพื่อนว่าดีนี่เขาเสียดายตายให้เขาคิดฮอดค่ะพี่น้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดลงให้สวยให้งามค่ะพ่อจังสิได้เปิดรับสมัครให้ผู้ที่อยากอ่ามีความสามารถผู้ที่อยากสืบสานวัฒนธรรมหมอลำบ้านเฮาให้ได้เข้ามาสมัคร
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วบางคนอาจจะบางคนก็ว่าเอ้า เป็นหยังคือมา เว้าตอนนี้เป็นหยังคือบ่เว้าตอนปิดวงบางคนสิว่ามันสิมีผลกระทบบ่ สิผลกระทบกับวงใหญ่บ่บางคนก็สิมีคำถามคำนี้มาเราเป็นหยังคือบ่ปิดวงแล้วจังจังคอยอ่าออกไปจังซี้คือ อันนี้พ่อก็เปิดโอกาสให้ลูกเนาะคือพ่อเปิดโอกาสให้ลูกคันไป ปิดวงแล้วจังไปเฮ็ดจังไปโปรโมท อ่าเจ้าภาพบางคนอาจสิยังบ่ฮู้ว่ายังมีหมอลำวงใหม่ขึ้นมาอีก หรือแต้วจะต้องไปเฮ็ดวงอีก มันก็สิเสียเสียโอกาสลูกพ่อก็เลยว่า อ่าโอเค ตอนนี้มีหมอลำแล้วอีกวงหนึ่งสาขาหรือลูกๆของพ่อใหญ่เอพ่อใหญ่เปีย ลูกๆของระเบียบวาทะศิลป์กับมีขึ้นมาอีกวงหนึ่งนะก็คืออ่าหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญานะครับ ซึ่งอ่าเริ่มต้นก็จะเป็นอ่าหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรอ่าก็สิมาเป็นอ่า อ้อบูดกับแม่นผู้ไปผู้ใดก่อน
ไอ้แม่นไปก่อน
แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ่าอ่าหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์แล้วก็สั้นเราบันเทิงศิลป์นะครับผมแล้วก็จังมาสาเกตนครศิลป์นะครับผมบัดนี้ก็สิมีอ่าหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาทุกคนก็คืออ่าแตกนอแตกก่อออกจากคำว่าระเบียบวาทศิลป์ไป ฉะนั้นพ่อก็ขอฝากนะครับหมอลำน้องใหม่นะครับหมอลำน้องใหม่ครับนั่งอ่า หมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมีงานหน่อยงานใหญ่ครับอ่ารับรองว่าคือการลงทุนแต่ละปีอะหมอลำบ่ขาบ่ขาเจ้าของตายอยู่แล้ว เพราะว่าการลงทุนไม่ใช่เงินบาทสองบาทนะครับ คือให้พี่น้องมั่นใจเลยว่า ลูกสิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดให้สมเงินสมทองของพี่ของน้องที่พี่น้องว่าจ้างนะครับ ผมฉะนั้นอ่าผู้ใดสิว่าจ้าง หมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญา สอดแจ้งคือกันแม่นบ่ลูก
สอดแจ้งค่ะพ่อ
สอดแจ้งคือวงพอนะครับล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่าวอีหลีนะครับผมฉะนั้นก็ผู้ใดยังหาหมอลำอยู่นะครับก็รับรองว่า
เป็นเรื่องเป็นราว
บ่ได้พอ ขายหน้าขายตา แล้วก็บ่ให้เจ้าภาพขายหน้าขายตาฉะนั้นก็ขอฝากหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาฝากไว้กับพี่กับน้อง
นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะหลังจากฟังแถลงของคุณพ่อเอ ภักดีและสาวแต้วนั่งคู่กันแล้วนะครับ หมอลำระเบียบวาทศิลป์พี่น้องครับผมก็ออกมาว่าจังสี่เลยนะฮะเปิดตัวหัวหน้าสาวสวยและหมอลำน้องใหม่บนเวทีหมอลำระเบียบวาทศิลป์หมอลำเสียงแจ๋วลูกพ่อเอเปะทุกคนหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาวาสันตัวพี่น้องครับผมคือแต้วสุกัญญาก็ยังทำหน้าที่บนเวทีของระเบียบวาทศิลป์ไปจนจบฤดูกาลพี่น้องครับผมแต่ว่าบัดที่นี่โอ้ยหลายผู้หลายคนกะเข้าไปซองได้ว่าแต้วสิมีหยังเคลื่อนไหวบอสุดท้ายปลายทางแล้วพี่น้องครับบุ้ยพอเปิดโตได้บ่กี่มือพี่น้องครับผมมีงานมีการเข้าแล้วนะฮะนี่ ถ้าเกิดหนุ่มเจียระเห็นนะครับบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมนี่ แต้วบอกว่าฝากหมอลำน้องใหม่ให้แฟนๆซอยเซียซอยสนับสนุนในเด้อจ้าว่าสันตัว แล้วก็มือนี้ที่ยืนดูสิ่งต่างๆยังคงคิดว่าอาจสิมีสักวันที่ฉันทำได้วันนี้มาถึงวันที่ฉันตัดสินใจก้าวในทางที่ฉันฝันและตั้งใจแล้วว่าสันตัวพี่น้องครับผมและสุดท้ายพี่น้องครับอีกหนึ่งข้อความก็คือ มีงานมีการจองเขามาแล้วพี่น้องครับ บอกว่าจังสี่ ขอบพระคุณพระมหารัฐธรรมนูญ แสนเสนาที่ไว้วางใจหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญามาสมโภชงานบุญมหาชาติ ในวันที่ สิบสี่ เมษายนปีหน้าหกเก้าพี่น้องครับผมอยู่วัดห้วยกองศรีตำบลตูมใต้อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรนั่นเองนะครับบุ้ยพี่น้องครับผม เปิดตัวหมอลำเสียงแจ๋วได้บ่กี่มือพี่น้องครับ มีงานมีการเขาแล้วต้องขอแสดงความยินดีกับเพิ่นนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณะกันแล้วกัน เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกันแล้วกันพี่น้องครับ ผมสำหรับวงการหมอลำของเฮานะฮะ ตอนนี้แต้วออกมาเป็นนางเอกของเจ้าของแล้ว ออกมาตั้งคณะของเจ้าของแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวหนุ่มจิระมีโอกาสได้เจอได้เจอพี่น้องครับ อยากถามเพื่อกันแล้วว่าโอ้ยี่สิบ ปีที่อยู่กับระเบียบเนี่ยถือว่าเดินทางมาไกลแห้งอีหลีมือนี่กับการไปเติบโตโดยการมีคณะเป็นของเจ้าของรู้สึกแบบใดคิดแบบใดรวมถึงพ่อเอเองล่ะสิเดินแบบใดต่อในการเป็นระเบียบวาทศิลป์ที่ถือว่าอีกหนึ่งโลโก้ของเพิ่นได้ลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอได้เจอทั้งหมดทั้งมวลเสียงมาเว้าสู่มุเจ้าฟังเสียงมาคุยสู่มุเจ้าฟังกันละกันนะพี่น้องเนาะเอ้ยเห็นบอเริ่มเริ่มถามตัวเริ่มคุยตัวตอนแถลงข่าวตอนจับนางคู่กันนะมีน้ำหอมมาน้องเต้ายองพร้อมเด้เออเดี๋ยวถ้าเกิดเจอเต้ายองก็สิถามเรื่องน้ำหอมพร้อมพี่น้องครับผมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อัปเดตเรื่องราวของสาวแต้วสุกัญญาว่าชัดเจนแล้วลงจากหมอลำระเบียบวาทศิลป์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ติดตามในฤดูกาลหน้ากับคณะของเพิ่นกันแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการจักรวาลลูกทุ่งกับหนุ่มจิระ จิละเล่นจิละเล่ามา สิเว่าสู่ฟังฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้ำในเด้อสวัสดีครับ